ใช่ไหมไม่เข็มไม่มีเลย ไม่เข็มไม่เข็มเลยนะเลยจ้ะ
อ้าวอ้าปาก
ชอบให้วัดไข้
เลย เอาเลย กินน้ำก่อนถ้าไม่มีไข้ก็ไม่ต้องกิน
อ๋อ
หมอต้องใส่ไม่เข็มแบบนี้เลยเนาะ
กินน้ำเยอะ
ไม่เข็มใหญ่มากเลยเนาะ มันจะ
ๆแล้วลูกจะกินแล้ว
เจ็บเจ็บ
ข้าว
เจ็บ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 
กลัวเลยเหรอไม่เห็นรั่วไม่กลัวเข็มไม่ใช่เหรอ กลัวไหม
Daughter.
อืมเอาอ่านให้ลุงบิ๊กฟังสิ
นี่อะไรอ่ะ
Daughter.
ฮะ
And dear. And dear.
Deer
And Baba Betty and
อะไร
elephant lion ทิบา
ฮะ
อะไรนะ
อะไรยาวเลย
อ๋อยีราฟ
อ่า
and a cat and a
อะไร
mermaid
ไม่ใช่อะไร
dolphin
เอ้ย definitely เนี่ย
pig
อ่า
duck
อืม
เทียน
เก่งมาก Deer
เดีย น่ะ ไม่ใช่อันนี้มันต้องแบบนี้
ใช่
ฮะ ไทยใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม แต่แบบนี้มันได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เนี่ยเขานับหนึ่งนี้ นี่สีอะไรอ่ะเอ๊ะ
ทีพับ
สีอะไร หรือเปล่า
ที
Alright
ออเรนจ์ แต่มันจะดู อันนี้สีพ่อ
ไม่ใช่นี่ green
แต่ไม่เล่า ฮะ
green
อุ้ยสีพ่อ
green สีเขียว
สีเขียวแต่สีพ่อ
นี่ green นี่อะไร
สี
blue ฟ้า
ฟู
นี่ brown
อันนี้พ่อ
นี่ purple
พ่อใช่ไหมแต่อันนี้อ่ะ
purple สี
ลาบ
ไม่ใช่นี่อะไร
เย็น
เนี่ย
เด
red blue
And the
blue อะไร
blue
blue นี่
and the pink and the
นี่
brown
หรือว่าสีอะไรนี่สีอะไร blue ดำสีดำสีอะไร
Black
black นี่สี ขาว
เอาเยอะไหมน่ะ
สีอะไร
White.
ไว้
พอเนาะแค่นี้เนาะ
แต่ตอนนี้ต้องแบบนี้
อันนี้เขานับหนึ่ง one.